ในคลิปนี้เราจะมาดู work งานนะครับ งานที่แรงมันไม่คงที่ นะครับ แรงมันไม่คงที่ นะโดยปกติเรารู้ว่างานเนี่ยเป็นสเกลาเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นงานเนี่ยเราสามารถแค่เอามาบวกกันนะครับ W1 W2 บวกไปเรื่อยๆ นะครับว่าแล้วแต่ว่าเรามีนะครับแรงนะครับ เปลี่ยนแปลงไปยังไง หรือมีแรงทั้งหมดกี่แรงนะครับ บวกไปได้เรื่อยๆ นะครับ คราวนี้คำว่า work with varying force นะครับแสดงว่าแรงเป็นไงครับ แรงมันนะครับแรงมันไม่คงที่ นะครับ ในคลิปที่แล้วเรื่องงานแล้วก็พลังงานจลน์เนี่ยนะครับ แรงเราเนี่ยเราให้เป็นแรงคงที่เนาะ นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดแรงไม่คงที่ทำยังไงนะครับ ยกตัวอย่างสมมติผมวาดกราฟ นะครับ ระหว่างแรง กับ x นะครับ f นะครับ x เทียบกับ x นะครับ กราฟเราจะเป็นกราฟ แบบนี้ นะครับ แสดงว่านะครับถ้าเกิดคำว่าแรงคงที่หมายความว่าไง แรงคงที่หมายความว่านะครับ คุณมี ไม่ว่า x ใดๆ แรงมันคงที่นะครับ อันนี้นะครับเรียกว่าแรงคงที่นะครับ สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็คือแรงคงที่ อันนี้คือ constant force นะครับ อันนี้คือนะครับ varying force นะครับก็คือแรงมีการเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งนะครับ มันไม่มีความมันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งอย่างเดียวเนาะ บางครั้งเนี่ยแรงก็เปลี่ยนแปลงตามเวลาได้ด้วยนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยเพื่อให้เห็นภาพของคำว่างานชัดเจน เพราะว่างานเนี่ยนิยามของมันก็คือนะครับ F dot กับ x นะครับ มันคือการผลคูณกันระหว่างนะครับแกน y นะครับกับแกน x นะครับ ถ้ามุมที่เราทำเนี่ยนะครับมันเป็น0องศานะครับ แรงมีการเปลี่ยนแปลงก็จริง แต่ทิศทางระหว่าง x กับแรงเนี่ยเป็นทิศเดียวกัน นะครับ เราก็สามารถเขียนเป็น fx ได้ง่ายๆนะครับ cos จริงๆแล้วก็คือ cos 0องศา ซึ่งตัวนี้เท่ากับ1นะครับ เท่ากับ1อ่ะคราวนี้เรามาดูว่า เอ้าแล้วถ้าเกิดแรงเป็นอย่างนี้เราจะทำยังไงนะครับ โดยปกติจากนิยามของแรงเนาะก็คือ F กับ x คูณกัน นะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ F กับ x คูณกันก็คือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือสมมติเราต้องการสนใจตำแหน่งนี้ นะครับ x 1นะครับตำแหน่งนี้ x 2นะครับ แรงตรงนี้คืออะไรครับ ก็คือแรงเดียวกันก็คือ F ตัวเดียวกันนะครับ งานที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเกิดจากไงครับ F เท่ากับนะครับ ไม่ใช่สีงานนะครับไม่ใช่ F งานเท่ากับ F นะครับ x 2ลบ x 1นะครับ ก็คือ ระยะตรงนี้ก็คือ x 2ลบ x 1นะครับ นะครับนี่คืองานที่เกิดขึ้น นะครับ นี่คือสีน้ำเงิน คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการหาทั้งหมดล่ะทั้งหมดตรงนี้ นะต้องดับตรงนี้ต้องถึงตรงนี้นะครับ x นะครับอันนี้คือ0นะครับงานเราก็คืออะไรครับสีขาวก็คือ w เท่ากับ f x นะครับเนื่องจากแรงมันคงที่นะครับคราวนี้ถ้าเป็นดูสีแดงเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยแรงมันไม่คงที่นี่นา นะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือจากความรู้เรื่องการอินทิเกรตนะครับเราก็บอกว่าผมมาวาดรูปใหม่ตรงนี้นะครับวาดรูปใหม่ตรงนี้นะครับซูมเข้าไป นะครับ จากความรู้เรื่องอินทิเกรตนะผมอาจจะวาดรูปได้น่าเกลียดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมวาดใหม่ นะครับจากความรู้เรื่องอินทิเกรตนะครับเรารู้ว่านะครับไอ้ f x แล้วก็ x ตรงนี้เนี่ยนะครับพื้นงานของทั้งระบบนะตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่ x เท่ากับ0จนถึง x เท่ากับ x ตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็คือพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ทั้งหมด นะครับคราวนี้เราจะหาพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ได้ยังไงเราบอกวิธีง่ายสุดเลยเราเฉลี่ยให้เป็นสามเหลี่ยม อย่างนี้ได้ไหมได้แต่ว่าถูกไหมครับมันมีส่วนที่เกินไป มีส่วนที่ขาดมีส่วนที่เกินมีส่วนที่ขาด โอเคไหมนี่คือสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเราต้องการเป๊ะๆนะครับเพราะสิ่งที่ทำเราต้องทำยังไงครับ นะถ้ายังจำเรื่องการอินทิเกรตได้นะครับสิ่งที่เราทำเนี่ย นะผมลบตรงนี้ออกนะครับลบเส้นสีขาวออกนะครับ เราจะต้องแบ่งครับแบ่งอะไรครับแบ่งไอ้สามเหลี่ยมไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับที่เป็นพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น delta x delta x นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น f นะครับ x นะครับขึ้นอยู่กับว่าตรงไหน นะครับ fx นะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยเราก็บอกว่าอ๋อโอเคนะครับเป็น fx f delta x โอเคไหมแล้วเราก็แบ่งไอ้นะครับไอ้นี้ออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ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 เป็นชั้นๆๆๆไป นะครับแบ่งไปเรื่อยๆนะครับแบ่งไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้ fx เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานจริงๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลรวมของ f 1 delta x 1บวกกับ f 2 delta x 2 f 1 f 2คืออะไรสมมติตัวนี้ผมให้ nfi ก็ได้นะครับนี่เป็น fi กับ delta xi เป็นตัวที่ fx นะครับเป็นตัวที่ i เพราะฉะนั้นจะมีตัวนี้ออกไปเรื่อยๆเต็มไปหมดเลยครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราแบ่งนะครับไอ้สี่เหลี่ยมอันเนี้ยนะครับว่าละเอียดแค่ไหน นะครับถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่ายิ่งสี่เหลี่ยมเราเล็กขึ้นแค่ไหนนะครับยิ่งเล็กนะครับ หมายความว่ายิ่งเล็กแค่ไหนเนี่ยยิ่งเล็กเนี่ยมันยิ่งเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้ามากขึ้นเท่านั้นนะครับถ้าเราแบ่งใหญ่ๆความผิดพลาดก็จะเยอะนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันเล็กลงเพราะฉะนั้นมันมีนิยามก็คือลิมิตของ delta x เราเป็นไงครับ ต้องเข้าใกล้ศูนย์ครับต้องน้อยๆนะครับเพราะตรงนี้เราสามารถเขียนเป็น summation ได้ f I delta x i นะครับขึ้นอยู่กับจำนวนของสามเหลี่ยมเรา จำนวนของสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเรานะครับนี่คืองาน นะครับคราวนี้วิธีการนะครับเนื่องจากว่าลิมิตของ delta x เราเข้าใกล้ศูนย์เนาะเรามีบอกว่าลิมิตเนี่ย delta x เราเข้าใกล้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ summation เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า integrate w เนี่ยจะเท่ากับ integrate ครับ f dx นะครับเนื่องจากว่าเราลิมิตเราเข้าใกล้ศูนย์เนาะไอ้เดลต้าก็จะกลายเป็น dx แทนนะครับ f ก็จะเป็น f ปกตินะครับถ้าเราบอกอยู่ในแนวแกน x เราก็ใส่ f x ให้มันด้วยนะครับคราวนี้ integrate เราเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันมีขอบเขตเนาะว่าสมมติว่าเรานะครับถ้าเราดูรูปนะครับดูรูปนี้ก็ได้ผมเขียนข้างนี้เลย นะครับเราบอกว่าเฮ้ยกราฟเราเป็นยังไงก็ได้ไม่รู้นะครับเราบอกเราต้องการรู้แค่นี้เท่านั้นเอง นะครับตรงนี้เป็น x 1ตรงนี้เป็น x 2เราต้องการรู้แค่พื้นที่ตรงนี้ครับเราก็ integrate ขอบเขตตั้งแต่ x 1จนถึง x 2ถ้าเราต้องการทั้งหมดนะครับเราก็รู้ x 0นะครับไปจนถึงนะครับ xf ก็ได้ x อนันต์นะครับก็คือ x 0นี่ก็จะเปลี่ยนเป็น x 0นี่ก็จะเปลี่ยนเป็น xf โอเคไหมครับมันแล้วแต่ขอบเขตที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเราได้นิยามของงานอันใหม่ นะครับ integrate อะไรครับ integrate ของ f x dx นะครับตั้งแต่ x 1ถึง x 2นะครับโดยที่ x 1 x 2เป็นขอบเขตนะครับของเรา คราวนี้ถ้าเรามาดูนะครับง่ายๆ นะครับถ้าเราดูง่ายๆเราบอกว่านะครับ ถ้า f คงที่นะครับเวลาอะไรก็ตามที่มันคงที่เนี่ยนะครับเราไม่ได้ integrate เทียบกันเรา integrate เทียบกับ x f ถ้า f ตรงนี้คงที่นะครับ ก็บอก if นะครับ fx นะครับ constant คงที่ครับ constant เมื่อเทียบกับ x เนาะ with respect เมื่อเทียบกับ x เนี่ยนะครับเราก็จะได้ว่านะครับ w เนี่ยเท่ากับ f ของ x นะครับ integrate ตั้งแต่ x 1จนถึง x 2นะครับแล้วก็ dx นะครับ integrate กับ d เจอกันนะครับคุณก็นะครับถ้าคุณรู้ integrate มาคุณจะรู้ว่าไอ้นี้มันจะกลายเป็น x นะครับ integrate กับตัว d มันตัดกันได้เป็นตัว x นะครับคราวนี้ขอบเขตของมันเราก็เขียนอย่างนี้ครับ x 1ไปถึง x 2วิธีการเขียนก็ง่ายมาก fx นะครับก็คือ x 2ลบ x 1เห็นไหมครับเหมือนกับเมื่อกี้ที่เราทำเลยจำได้ไหม นะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่คือกรณีที่แรงคงที่นะครับแล้วผมก็ทำให้ดูว่ามันเป็นสีน้ำเงินนะครับขอบเขตมันเป็นยังไง เหมือนกัน โอเคไหมคราวนี้ถ้าเกิดกรณีที่แรงมันไม่คงที่ล่ะ if นะครับ f ของเราเนี่ยนะครับ vary นะครับ with นะครับ x เกิดอะไรขึ้นครับมีแรงอะไรบ้างใน ที่เรารู้จักที่แรงเนี่ยเปลี่ยนแปลงตาม x นะครับแรงแรกที่เรานะครับรู้จักเลยก็คือ F ของสปริงเท่ากับ kx นะครับนี่คือแรงที่ต้องการในการยืดให้สปริงยาวออก x โดยที่ค่า k เนี่ยเขาเรียกว่า spring constant ใช่ไหม นะครับ spring constant ค่าคงที่สปริงหรือค่านิสปริง x เป็นระยะทางของระยะยืด ของสปริง นะครับถ้าเราต้องการนะครับให้สปริงยืดออก 10นะครับ x ก็ต้องเป็น 10 ค่า k ก็เป็นค่าเฉพาะของสปริง นะครับ คราวนี้เรารู้ว่า Fs เท่ากับ kx นะครับนี่คือแรงที่เปลี่ยนแปลงตามการกระจับ นะครับถ้าเราวาดกราฟระหว่างแรงกับ x นะครับระหว่างแรงกับ x นะครับระหว่าง Fs เท่ากับ kx นะครับกราฟมันเป็นอย่างนี้ครับกราฟมันเป็นเส้นตรงครับนี่เป็นสมการเส้นตรงเนาะถ้าเรายังจำสมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก b ได้นะครับ y ก็คือ fs นะครับ x ก็คือนะครับ x ก็คือ x m ก็คือ k k คือความชันครับ นะครับถ้าเราวาด b เป็น0เพราะ b คือจุดตัดแกน y นะครับความชันตรงนี้นะครับ ความชันของกราฟระหว่าง fs กับ kx กับ x ตรงนี้นะครับก็คือ m เนี่ยเท่ากับ ค่า k ครับนะครับความชันของเส้นตรงคงที่เพราะฉะนั้นค่านี้สปริงคงที่ นะครับคราวนี้เราบอกว่าเราต้องการหางานเป็นกราฟงานเป็นพื้นที่ใต้กราฟของ f กับ x นะครับถ้ายังจำเมื่อกี้ได้นะครับงานคือพื้นที่ใต้กราฟระหว่างนะครับ f กับ x นะครับนี่คือแกน x โอเคไหมเพราะฉะนั้นรูปนี้เนี่ยนะครับพื้นที่ใต้กราฟครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับเราก็แบ่งนะครับ เป็น นะครับพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้นะครับ area under curve นะครับก็เท่ากับ งาน โอเคไหมพื้นที่ใต้กราฟก็คืองาน นะครับตรงนี้ถ้าเราดูพื้นที่ใต้กราฟนะครับเราเห็นง่ายๆเลยครับมันคือเศษอะไรนะครับเศษ1ส่วน2คูณฐานคือ x นะครับคูณสูง นะครับก็คือ fs นะครับซึ่ง fs คืออะไรครับ fs ก็คือ1ส่วน2 x คูณกับ kx นะครับซึ่งเราได้1ส่วน2นะครับ kx กำลัง2นะครับซึ่งตรงนี้คืออะไรครับคืองานนะครับของ แรง fs นะครับซึ่งถ้าเราเรียนต่อไปเนี่ยเราจะพบว่าไอ้1ส่วน2 k กำลัง2เนี่ยมันคือ potential energy นะครับพลังงานศักย์สปริงครับ นะครับเราจะเห็นว่าพลังงานศักย์สปริงเนี่ยมันคืองาน ของ แรง Fs นะครับงานของแรง Fs มันไม่ได้เป็นพลังงานสะสม นะครับมันเป็นงานของแรง Fs นะครับเราชอบเชื่อกันว่านะครับพลังงานศักย์มันสะสม นะครับแต่จริงๆแล้วมันคืองานซึ่งเกิดจากแรง Fs นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งตอนที่เราพูดถึงพลังงานศักย์ คราวนี้ผมนะครับให้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมบอกว่างานของผมเนี่ยเท่ากับเท่านี้ นะครับซึ่งผมเอาจากพื้นที่ใต้กราฟสามเหลี่ยมง่ายๆเลยผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดผมจะเอาจากนิยามอินทิเกรตแล้วครับ W เท่ากับอินทิเกรต x 1จนถึง x 2นะครับ f dx นะครับซึ่งก็ผมก็ต้องเป็นไงครับผมก็ต้องเอา f ตัวนี้เป็น fs ใช่ไหมครับก็อินทิเกรต kx dx นะครับซึ่งอินทิเกรต kx dx เนี่ย เราก็จะเท่ากับ1ส่วน2นะครับ k x กำลัง2นะครับ k เป็นค่าคงที่เนาะดึงออกมาข้างนอกแล้ว integrate เรา integrate x dx ตรงนี้เท่ากับ x กำลัง2ส่วน2นะครับบวกค่าคงที่นะครับซึ่งค่าคงที่ตัวนี้หายไปเมื่อนะครับเราใส่ขอบเขตนะครับเราใส่ขอบเขต นะครับเช่นเราบอกว่าโอเคถ้า x 1เป็น0อ่ะเดี๋ยวผมใส่ขอบเขตให้ดูเนาะ x 1นะครับ x 2นะครับคราวนี้เราบอกว่าให้ x 1เป็น0ครับ x 1เท่ากับ0 x 2นะครับเป็น x ใหญ่ โอเคไหมเราก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับ k นะครับ x กำลัง2ตั้งแต่0ไปจนถึง x ใหญ่ นะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะเขียนว่า1ส่วน2 k นะครับ x ใหญ่กำลัง2ลบ0กำลัง2นะครับมันเท่ากับเศษ1ส่วน2 k x ใหญ่กำลัง2นะครับนี่คืองานครับ นะครับซึ่งเท่ากันกับเมื่อกี้นะเท่ากันกับเมื่อกี้แค่เราเปลี่ยน x เป็น x ใหญ่แค่นั้นเองขอบเขตการอินทิเกรต นะครับ นี่คือ งานของ แรงที่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับไม่ได้คงที่ จากงานที่มีการเปลี่ยนแปลงตามนะครับตามตำแหน่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งเรื่อง ทฤษฎีบทงานพลังงานได้นะครับเราพิสูจน์ได้หลายแบบมากนะครับคราวนี้ถ้าเรากลับมาที่นะครับตรงนี้ W นะครับเท่ากับ integrate Fs นะครับ dx นะครับเราไม่มีเป็น Fs แล้วเนาะเราใช้แรงทั่วไป เราไม่ต้องเฉพาะเจาะจงแล้วนะครับซึ่งเรารู้จากกฎของนิวตันว่า F ตัวนี้เท่ากับ ma นะครับเราก็บอกว่าโอเค integrate ma dx นะครับซึ่ง a ตัวนี้นะครับเป็นความเร่งซึ่ง a ตัวนี้ เราในฐานะนักฟิสิกส์นะครับเราก็ต้องรู้ว่า a ตัวนี้นะครับเท่ากับ dx by dt นะครับ second order นะครับซึ่งมันก็คืออะไรครับ a เท่ากับ dv by dt นะครับก็คือการ diff นะครับความเร็วเทียบกับเวลา ซึ่งตัวนี้จะกลายเป็น integrate m นะครับ dv by dt แล้วก็ dx นะครับซึ่งเรารู้ว่าไอ้ dv by dt เนี่ยนะครับเราสามารถเขียนได้เป็น dv by dx นะครับแล้วก็ dx by dt นะครับซึ่งเราจะเห็นว่านะครับตรงนี้เราดูเนาะไอ้นี้ตัดได้เท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเขียนว่านะครับไอ้ dv by dx ตัวเนี้ยนะครับมันก็คือ m dv by dx นะครับแล้วก็ dx by dt นะครับแล้วก็ dx นะครับซึ่งนะครับ เรารู้ว่าไอ้ dx by dt เนี่ยคือ v นะครับเราก็จะได้บอกว่านะครับ m นะครับ dv นะครับแล้วก็มี v นะครับตัวนี้คือ v นะครับเราก็เหลือ dx ส่วน dx นะครับซึ่ง dx ส่วน dx ก็ตัดกันไปเราก็ได้เป็น m integrate v dv นะครับตั้งแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนขอบเขตการ integrate เนาะเดิมทีเป็น x 1ไป x 2ใช่ไหมนะครับพอเราเปลี่ยนเป็น dv ก็เป็น v 1ไป v 2นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น v 1ไป v 2เราก็ได้บอกว่า m v กำลัง2ส่วน2นะครับเพราะ integrate ไอ้ตัวนี้ได้ v กำลัง2ส่วน2บวกกับ c นะครับแต่เนื่องจากมีขอบเขตการ integrate นะครับเราก็เลยได้ตัวนี้ออกมา1ส่วน2 m v กำลัง2นะครับไอ้นี้คือนะครับ v 2ลบกับ v 1กำลัง2นะครับซึ่งตรงนี้คืออะไรนั่นก็คือเศษ1ส่วน2 m v 2กำลัง2ลบเศษ1ส่วน2 m v 1กำลัง2ซึ่งเป็นไงครับมันคือทฤษฎีบทงานพลังงานอีกแล้วนี่ครับเห็นไหมว่าเราสามารถพิสูจน์ตัวนี้ได้จาก concept พื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรงเปลี่ยนแปลงตามเวลาหรือไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลาใน work total นะครับงานรวมแรงงานลับของเราก็ได้เท่านี้นะครับเห็นไหมว่ามันใช้ได้ทฤษฎีบทงานพลังงานเป็นทฤษฎีบทที่นะครับมีการใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ถูกแม้กระทั่งกรณีที่แรงเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลา นะครับคราวนี้เรามาดูต่อนะครับเรื่องของ power นะครับหรือสิ่งที่เขาเรียกว่ากำลัง นะครับกำลังเนี่ยนะครับมันคือพลังงานต่อหน่วยเวลานะครับพลังงานต่อหน่วยเวลา นะครับเขามีชื่อเนาะให้ชื่อนักวิทยาศาสตร์นะครับวัตต์ นะครับมีหน่วยเป็นวัตต์ นะครับพลังงานก็มีหน่วยเป็นจูล นะครับเพราะวัตต์ตัวนี้เนี่ยหน่วยจริงๆของมันคือจูลต่อวินาทีแต่ก็ยังไม่ใช่ base unit อยู่ดีเนาะเขาทุกคนเข้าใจคำว่า base unit นะครับ base unit คุณต้องเปลี่ยนจูลตรงนี้ให้เป็นอะไรครับกิโลกรัม เมตรต่อวินาทีกำลังสองแล้วก็คูณกับเมตรแล้วก็หารด้วยวินาที นะครับนี่คือ base unit ของมันนะครับซึ่งนะครับส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยใช้กันนะครับวัตต์เป็นตัวที่เขาใช้กันเยอะ นะครับเนาะตรงนี้นะครับเวลาเราพูดถึงวัตต์เนี่ยนะครับเราก็จะพูดถึง นะครับกำลังนะครับกำลังเฉลี่ยหรือ P average นะครับกำลังเฉลี่ยหรือ P average นะครับ P average คือกำลังเฉลี่ยนะครับเท่ากับ งานที่เราใช้ไปนะครับหารด้วยเวลาที่ใช้งานนั้นไป นะครับอันนี้ก็คือ work นะครับ during นะครับช่วง time in ช่วง during delta t นะครับก็คือตั้งแต่นะครับ เริ่มต้นจนถึง t1 ไปถึง t2 นะครับเพราะ delta t ตัวนี้นะครับก็คือ t2 ลบ t1 นะครับก็คือเราเริ่มออกเริ่มมีพลังงานนะครับจนถึงตรงนี้เราใช้พลังงานไปเท่าไหร่ นะครับนั่นคือ delta W นะครับแล้วเราก็หารด้วย delta t เราจะได้กำลังออกมา เห็นไหมครับนี่คือนะครับ average power กำลังเฉลี่ย นะครับในช่วง delta t เห็นไหมถ้าเราเปลี่ยนช่วง delta t ก็จะเป็นช่วงอื่นนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการกำลังในช่วงใดๆเลยนะครับ P นะครับกำลังในช่วงใดๆกำลังนะครับในช่วงใดๆนะครับหรือเขาเรียกว่า instant นะครับ instantaneous นะครับ power นะครับเหมือน instantaneous velocity นะครับความเร็วใดๆนะครับณตำแหน่งใดๆนะครับเราก็จะได้นะ instantaneous velocity เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็น instantaneous power นะครับซึ่ง p ตัวนี้นะครับเราก็ใส่ลิมิตเข้าไปให้มันลิมิต delta t เข้าใกล้ศูนย์ครับนะครับเข้าใกล้ศูนย์นะครับแล้วก็ได้ delta w ส่วน delta t ซึ่งเราเขียนนะครับให้เป็นอยู่รูปง่ายๆก็คือ diff w เทียบกับ t นะครับตรงนี้นะครับถ้าเรามองดูเอ้ยเราสามารถเขียนกราฟได้นะครับกราฟที่เราวาดกราฟก็คือกราฟระหว่างเวลากับระหว่าง work นะครับงานที่เราทำนะครับเมื่อกี้นะครับเราวาดกราฟระหว่างแรงกับการกระจัดเราได้ work นะครับตรงนี้นะครับเราได้ความชันตรงนี้เนี่ยนะครับความชันของตรงนี้ m ตรงนี้ก็คือ p นะครับก็คือ p เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ก็คือนะครับ m เท่ากับอะไรครับ delta w หาร delta t นะครับอันนี้คือ delta t นะครับนี่คือ delta w นะครับเพราะ m เราเท่ากับ delta w หารด้วย delta t นะครับนี่คืองานต่อหน่วยเวลาทันไหมครับโอเคต่อนะครับคราวนี้เรารู้ว่าอ๋อแสดงว่าไอ้ p เนี่ย p average เราเนี่ยนะครับ p average นะครับเท่ากับ delta w หาร delta t นะครับเรารู้ว่า delta w เราเนี่ยก็คือ f นะครับ delta x นะครับนี่เราพูดถึงนะครับแรงกับ delta x อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับเราถึงเขียนอย่างนี้ได้แล้วก็หารด้วย delta t นะครับเดี๋ยวเงื่อนไขของเราก็คือนะครับ f นะครับและ x นะครับอยู่ในทิศนะครับเดียวกันชี้ไปในทางเดียวกันนะครับก็คือ cos theta ได้0นะครับ cos theta ก็คือ cos 0องศาเท่ากับ1นะครับตรงนี้เราก็จะได้ f นะครับอันนี้คือ delta v นะครับก็คือความเร็วนั่นเองนะครับไม่ใช่ delta v มันเป็น v นะครับเป็น v นะครับ fv นะเพราะฉะนั้น p average ของเราเนี่ยได้เป็น fv ครับนะครับ v ตัวนี้ก็เป็น v average ด้วยเหมือนกันนะครับ average เหมือนกัน ไม่ใช่ instantaneous นะครับ เป็น V average นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดบอกว่า delta t เข้าใกล้ศูนย์ล่ะ delta t เข้าใกล้ศูนย์ปุ๊บ P ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ F V ณตำแหน่งใดๆเลยนะครับ แต่ F ก็ยังต้องเงื่อนไขเดียวเงื่อนไขเดิมนะครับ เงื่อนไขของ F ก็คือ F กับ x จะต้องอยู่ทิศเดียวกันนะครับ เพราะเราได้ P เท่ากับ F V นี่ก็กรณีที่นะครับ ตรงนี้เราก็จะได้นะครับกำลังณเวลาใดๆนะครับ หรือ instantaneous power